เพราะฉะนั้นความร้อนขึ้น อันตราย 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 อันนี้รถลูกค้าเข้ามานะครับ ก็คือว่าความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้นเนี่ย เราจะต้องหยุดใช้รถนะครับ พักรถให้เย็นเลยนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นเนี่ยก็คือว่าเราต้องดูว่าน้ำขาดไหมนะครับ ในกรณีถ้าเป็นรถเรานะแล้วก็รถลูกค้าเราเข้าใจหลักการนะครับ ถ้าความร้อนขึ้นเตือนหน้าหน้าจอนะครับ หน้าปัดเนี่ยนะครับ เราจะต้องหยุดหยุดเพื่อให้มันลงนะครับ ให้มันเย็นลงแล้วค่อยวิ่งต่อนะครับ หรือไปหาน้ำมาเติมนะครับ เพราะฉะนั้น เราฝืนขับต่อไปที่มันขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความร้อนสะสมขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยฝาสูบโก่งครับ จะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หลักการเดียวกันนะครับ ถ้าความร้อนเตือนปั๊บเนี่ยต้องหยุดทันทีนะครับ หยุดหาที่ชะลอรถถ้าเป็นรถยนต์รถอะไรก็หาหลบนิดนึงจอดหาตำแหน่งที่ปลอดภัยด้วยนะจอดนะครับ เพราะฉะนั้นความร้อนขึ้น อันตรายอันตรายคืออะไรไม่ใช่ตัวเราอันตรายนะครับ แต่เครื่องยนต์เนี่ยมันจะเสียหายนะครับ แล้วเราก็ต้องเสียเงินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราแนะนำลูกค้าเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเชื่อถือเรานะว่าเรารู้จริงด้วยส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งคือขึ้นความร้อนเนี่ย แต่เราหยุด หยุดวิ่งรถนะครับ แล้วเราก็รอให้มันเย็นสักหน่อยแล้วค่อยเติมน้ำนะไม่ใช่ว่าหยุดปั๊บเติมน้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รอให้มันเย็นสักนิดนึงแล้วค่อยเติมนะครับ เติมเสร็จแล้วลองดูสตาร์ทดูว่ามันสามารถไปต่อได้ไหมมันยังเย็นเอ่อมันยังขึ้นตัวแดงเติมอีกไหมถ้าไม่ขึ้นก็ขับต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันรั่วก็คอยเติมนะครับ แล้วก็มาที่ร้านหรือที่ศูนย์ให้แก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เราต้องเข้าใจหลักการด้วยนะครับ ที่มันขึ้นความร้อน เพราะว่าน้ำ ในหม้อน้ำไม่มีนะครับ อันนี้เนี่ยกรณีรถที่เป็นหม้อน้ำเนาะ นะครับเราต้องตรวจสอบว่าเกิดจากอะไร แล้วก็ถ้าใครฝืนขับจนน็อกฝาสูบอาจจะโก่งนะครับ ฝาสูบโก่งแก้ไขยังไง แก้ไขโดยการ ปาดฝาสูบนะครับ เพื่อให้มันเรียบเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนปะเก็นใหม่นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับครับ ความร้อนขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คือจะทำให้เครื่องยนต์น็อกได้เลย แล้วก็พังได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำหม้อน้ำสำคัญนะครับ ก็ถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเราดูแล้วลูกค้าคนนี้ไม่รู้ว่าดูแลหรือเปล่าเป็นรถรุ่นที่เป็นหม้อน้ำเราก็คุยกับลูกค้านิดนึง เมื่อเขามาใช้บริการตัวอื่นมา service ตัวอื่นเราก็คุยเขานิดนึงว่าเป็นไงบ้างน้ำเนิมได้เปลี่ยนบ้างไหมครับ น้ำเนิมได้เติมบ้างไหมครับ เดี๋ยวเขาก็ให้เราดูแลให้นะครับ เพราะบางคนเนี่ยเขาขับรถเขาไม่รู้นะครับ ว่ารถรุ่นนี้จะต้องเติมน้ำไหมจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหม อย่าพูดว่าทุกคนต้องรู้นะครับ บางคนไม่รู้ครับ เหมือนทุกคนเนี่ยตอนนี้ใครเล่นมือถืออยู่เนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยก็ได้ว่าจะต้องมีการ reset ล้างเครื่อง format อะไรตลอดเวลาหรือทั้งวันหรือวันหนึ่งสองวันต้องเปลี่ยนที ทุกคนจะใช้จนมัน จนมันอืดนะครับ จนมันอืดจนเมมมันเต็มนะครับ แล้วก็หาวิธีแก้ไขหรือบางคนไม่รู้เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ เพราะนั้นเราอย่ามองว่าทุกคนจะต้องรู้ทุกเรื่อง จริงไหมครับ ถ้าใครว่าจริงพิมพ์คำว่าจริงมาเลยครับ